ทักทายสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 นะจ๊ะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหมายนะ หมายดิบๆแบบนี้เลยนี่เลยอุปกรณ์ผมก็มีตัวนี้เนาะ ทั้งพลั่วทั้งจอบในตัวเดียวกันนะ บ่อยครั้งแล้วที่เราไปหมายที่เราไปเปิดไว้ เราค่อยไปตกเนาะแต่ครั้งนี้จะเป็นการ เปิดหมายแล้วก็ตกเลยแบบดิบๆแบบนี้เลยทุกคน นะก็มารอ ขอกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ <laughs> มา เปิดหมายก่อนเดี๋ยวตกแล้วจะมีภาพให้ดูเป็นช่วงเนาะ
A few moments later.
มาทุกคน หลังจากที่เปิดหมายเสร็จลงเบ็ดหน้าดินชุดเล็กไป3คันเนาะ ก็ชุดชิงหลิวก็ตั้งทุ่นเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมผสมเหยื่อแล้วก็ ลงเหยื่อเม็ดแรกกันเลยนะ ก็ขอแค่ได้มานะ <laughs> ได้ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรนะความสุขของผมคือการได้ออกมาตกปลานะ กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะทุกคน บอกพิกัดกันนิดนึงนะตรงนี้เป็นคลองลาดบำรุงนะ ใช่ไหม น่าจะใช่คลองลาดบำรุงเนาะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> ไป ตั้งกล้องซูมเม็ดแรกกันดีกว่า มาเชียร์เม็ดแรกด้วยกันทุกคน40 วินาทีผ่านไป เห็นไหมทุกคน มีอะไรแวบๆมองทันไหม ทุ่นเริ่มมีอาการแล้วนะ ปลาน่าจะว่ายมาชนสายนะทุ่นยุบลงไปเมื่อกี้นะ วันนี้ผมตกแบบ balance นะครับทุกคนนะ balance หนึ่งตะขอ มีฟองผุดขึ้นมาแล้วทุกคน ดูซิ balance หนึ่งตะขอจะ มีผลงานให้ได้รับชมไหมนะ สองตะขอไม่ไหวนะทุกคนนะอุปสรรคข้างล่างเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ เอา battle แบบ1 ต่อ 1เลยนะ1คนเบ็ด1ตะขอกับปลานะ เดี๋ยวรู้กันเลย2 นาทีแล้ว มีฟองผุดขึ้นมาเห็นไหม ดูดิว่าเราจะได้ปลาตัวแรกเป็นปลาอะไรหรือเราจะได้ไหมนะ กับเหยื่อเม็ดแรกของเรา หน้าดินแลดูเงียบๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวลงเป็น2ต่อ
Okay. Yeah.